สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อันนี้คุณแม่ก็จะมาเล่าประสบการณ์ของการมีสามีฝรั่งสมัครกับคนแรกที่หย่ากันไปแล้วนะคะ สามีคนแรกเราเจอกันที่เว็บไซต์ ThaiCupid นะคะ เราเจอกันที่เว็บไซต์ ThaiCupid ก็คือต้องอันนี้ต้องขอเตือนเลยนะคะ ให้ก่อนที่จะตัดสินใจแต่งงานกับใคร ขอให้ ศึกษานิสัยใจคอเขาให้ดีๆซะก่อน แล้วก็ศึกษาว่าเขามีเงินมีฐานะมั่นคงพอที่จะเลี้ยงดูเราได้ไหม ถ้าเราคิดว่าไปตายเอาดาบหน้าเอาละขอเป็นฝรั่งแล้วกูจะรักกูจะต้องแต่งงานอย่างเดียวมันไม่ใช่นะคะ คุณแม่ทำมาแล้วคุณแม่รู้สึกผิดมากค่ะ ที่คุณแม่ทำการแต่งงานครั้งแรกในชีวิตกับสามีเป็นชาวฝรั่งออสเตรเลียนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่มีเงินเลยค่ะ เขามีเงินมาแค่ ประมาณ 800,000 บาทนะคะ ไปมีเงินมา 800,000 จะมาฝากชีวิตกับเรานะคะ มีเงินมา 800,000 แล้วก็มีทองติดตัวมาอีกก็ไม่กี่บาทแล้วค่ะ เขาก็มาอยากจะมาคือออกจะมาลงทุนเงินด้วยเงินนิดเล็กเล็กน้อยที่เขามีนะคะ โดยจดทะเบียนกับแม่โดยที่3-4รู้จักกันแค่1เดือน ขอคุณแม่จดทะเบียนเลยนะคะ ขอคุณแม่จดทะเบียนคุณแม่ก็ยังงงๆอยู่นะคะ แล้วเขาก็ ไม่ให้เงินเดือนคุณแม่ใช้คุณแม่ก็เออ ไหนๆก็ตัวเรามันคือโสตายแล้วยังไงเผื่อฝรั่งจะมีตังค์นะ ก็คิดแต่ว่าฝรั่งมีเงินเดือน เราไม่ได้ถามไถ่สามีดีๆว่าเขามีเงินเดือนเท่าไหร่พอที่จะเลี้ยงดูเราเท่าไหร่ อันนี้ต้องตกลงกันก่อนแต่งนะคะว่า คุณสามารถ support ฉันได้แค่ไหน ถ้าเขาไม่สามารถ support ได้ อย่าไปแต่งงานกับเขาเด็ดขาดนะคะ ก่อนที่จะแต่งงานเราควรจะศึกษานิสัยใจคอกับฝรั่งให้ดีนะคะ ฝรั่งบางคนก็ตัวเฮียตัวหอตัวหนึ่งนะคะ หน้าหอตัวหนึ่งเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ออกสื่อมากไม่ได้นะคะ มันหอมากเลยค่ะ หลอกใช้คุณแม่ให้คุณแม่ทำงานเลี้ยงเขานะคะเขาก็ทำบ้านรังนกนางแอ่นเพื่อหวังจุดประสงค์จะทำเพื่อขายค่ะ จะทำเพื่อขายเพื่อขายเพื่อเอาไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ซึ่งเมื่อก่อนคุณแม่ก็คิดว่าคุณแม่ก็จะขายสมบัติให้เขาไปนะคะ แต่ว่า คุณแม่ก็เลยคิดว่าเออเราควรจะเก็บไว้ก่อนเผื่อดูว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาเล่าในตอนที่2ต่อไปนะคะ ตอนนี้คือ story ของแม่ก็แค่นี้ก่อน รอคลิปที่2นะคะ คุณแม่จะทำคลิปค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เป็น MEP 2นะคะ ตอนต่อไปยังมีอีกเรื่องยาวเลยค่ะชีวิตคุณแม่